สวัสดีครับสำหรับใครที่เพิ่งได้จักรยาน Schwinn IC800 มาใหม่ๆ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกขั้นตอนเลยครับ ตั้งแต่แกะกล่องประกอบไปจนถึงตั้งค่ายังไงให้เป๊ะ เหมือนมีโปรมาทำให้เองเลย พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ คือต้องบอกว่าหัวใจของจักรยานรุ่นนี้เนี่ยคือการยกประสบการณ์ปั่นในสตูดิโอดีๆ มาไว้ที่บ้านเราเลยครับ ทั้งความเงียบ ความนุ่มนวลและยังเชื่อมต่อกับแอปต่างๆ ได้อีก คือมันเปลี่ยนบ้านของเราให้กลายเป็นฟิตเนสส่วนตัวสุดเจ๋งได้เลยแหละครับ และนี่คือ 5 สเต็ปหลักๆ ที่เราจะลุยกันในวันนี้ครับ เริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนประกอบ ขั้นตอนการประกอบแบบละเอียด การปรับจักรยานให้เข้ากับสรีระเรา การเชื่อมต่อกับโลกดิจิตอล และสุดท้ายคือการดูแลรักษาง่ายๆ ให้จักรยานอยู่กับเราไปนานๆ ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย การเตรียมตัวที่ดีนี่แหละครับ คือเคล็ดลับสำคัญที่สุดเลยนะ ที่จะทำให้ทุกอย่างหลังจากนี้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ โอเค มาดูchecklist กันแบบเร็วๆนะครับ อย่างแรกเลย หาคนช่วยครับ เพราะโครงหลักมันหนักประมาณ 50 โลเลยนะ หนักเอาเรื่องเลยครับ ต่อมาก็หาพื้นที่เรียบๆ แล้วก็เว้นที่รอบๆไว้ด้วยนะครับ จะได้ทำงานสะดวก จากนั้นก็เทชิ้นส่วนทั้งหมดออกมาเช็คกับคู่มือให้ครบ และสุดท้ายเตรียมเครื่องมือให้พร้อมครับ ถ้าใครมีชุดประแจบล็อกส่วนตัวนะ เอามาใช้ได้เลย จะขันได้แน่นกว่าเดิมอีกครับ มาถึงเวลาลงมือประกอบร่างกันแล้วครับ ส่วนนี้เอาจริง ๆ ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะ แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลย เพราะเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดกันบ่อยที่สุด เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคือตรงไหน เริ่มจากเอาฐานกันโคลงหน้าหลังมาติดกับตัวเฟรมก่อนเลย trick เล็กๆนะครับ คือให้ขันน็อตแบบสลับฟันปลา หรือทะแยงมุม แรงกดมันจะสม่ำเสมอและแน่นกว่าครับ จากนั้นก็สอดเสาแฮนด์กับเสาเบาะเข้าไป แล้วก็ติดตั้งตัวเบาะกับแฮนด์ตามลำดับ ตอนติดแฮนด์อย่าลืมเสียบสายเซ็นเซอร์นะครับ เสียบให้ดังคลิกเลยนะ และนี่คือคำถามสำคัญครับ คิดว่าจุดไหนกันนะที่คนมักจะประกอบพลาดกันมากที่สุด ลองเดากันดูเล่นๆนะครับ เพราะถ้าพลาดจุดนี้ไปเนี่ย บอกได้เลยว่าอาจจะสร้างความเสียหายถาวรกับจักรยานได้เลย เฉลยก็คือ การติดตั้งบันไดนั่นเองครับ นี่แหละครับคือจุดพีคเลย สังเกตดีๆนะครับ บันไดข้างขวาหรือตัว R เนี่ยมันก็เป็นเกลียวปกติ หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อขันเข้า แต่ตัวที่ต้องระวังคือบันไดข้างซ้ายหรือตัว L ครับ ตัวนี้เป็นเกลียวกลับด้าน เราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อขันให้แน่นนะครับ ย้ำอีกทีนะ ข้างซ้ายหมุนทวนเข็มนะครับ ที่ต้องย้ำหนักๆ ก็เพราะเหตุผลนี้เลยครับ การฝืนขันบันไดผิดทางจนเกลียวมันปีนกันเนี่ย จะทำให้เกลียวที่ขาจานพังแบบพังเลยนะครับ ซ่อมไม่ได้ด้วย วิธีที่ดีที่สุดคือใช้มือหมุนเข้าไปเบาๆก่อนสัก2-3รอบ ถ้ามันหมุนได้ลื่นไหลก็แสดงว่าถูกทางแล้ว ค่อยใช้ประแจขันให้แน่นทีหลังครับ พอผ่านด่านสุดหินอย่างการใส่บันไดมาได้ ที่เหลือก็สบายแหละครับ ติดตั้งหน้าจอคอนโซลเข้าไป เสียบสายเชื่อมต่อให้เรียบร้อย และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ย้อนกลับไปเช็คน็อตทุกตัวอีกรอบครับ ไล่ขันให้แน่นทั้งหมด ตั้งแต่ฐานยันแฮนด์เลย เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของเราเองครับ ตอนนี้จักรยานของเราประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบขึ้นไปปั่น เราต้องปรับตั้งค่าต่างๆ ให้มันพอดีกับร่างกายของเราก่อน เหมือนการตัดสูทเลยครับ ต้องพอดีตัวถึงจะขี่สบายและได้ประสิทธิภาพสูงสุด ในวงการจักรยานเขาจะมีหลักการที่เรียกว่า KOPS หรือ Knee Over Pedal Spindle ครับ พูดง่ายๆก็คือเวลาที่เราวางขาจานให้ขนานกับพื้นเนี่ยตำแหน่งของหัวเข่าเราต้องอยู่ตรงกับแกนกลางของบันไดพอดีเป๊ะๆครับ นี่คือมาตรฐานที่โปรเขาใช้กันเลยล่ะ เพื่อให้ส่งกำลังได้ดีที่สุด และช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าด้วย ความสูงของเบาะนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ดูในตารางนี่สิครับ ถ้าตั้งเบาะต่ำไป เราจะงอเข่าเยอะเกินไปจนปวดเข่าด้านหน้าได้ แต่ถ้าตั้งสูงไปล่ะ คราวนี้สะโพกเราจะโยกไปมาตอนปั่นเลยครับ ซึ่งจะทำให้ปวดหลังส่วนล่างได้ง่าย ๆ เลย จุดที่พอดีก็คือตอนที่เราเหยียดขาสุดแล้ว เข่ายังงออยู่นิดๆครับ ประมาณ 25-30 องศากำลังดีเลย ส่วนความสูงของแฮนด์ก็ปรับได้ตามสไตล์เลยครับ ถ้าเป็นมือใหม่หรือคนที่เน้นปั่นสบายๆ ก็ตั้งแฮนด์ให้สูงพอๆกับเบาะ หรืออาจจะสูงกว่านิดหน่อยก็ได้ครับ จะได้ไม่เมื่อยหลังมาก แต่ถ้าเป็นสายซิ่งที่เน้นทำความเร็ว ก็ลองปรับแฮนด์ให้ต่ำกว่าเบาะดูครับ ถ้ามันจะลู่ลมมากขึ้น แต่ก็ต้องใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวช่วยพยุงเยอะหน่อยนะครับ เอาละครับ เรื่องของกายภาพจบไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องของสมองกลของมันกันบ้างครับ นี่คือขั้นตอนที่จะเปลี่ยนจักรยานของเราให้กลายเป็นคู่หูในการซ้อมสุดไฮเทค เลข 100 เลขนี้คืออะไรกันนะ นี่คือจำนวนระดับแรงต้านแม่เหล็กที่ปรับได้ครับ ใช่แล้ว ปรับได้ละเอียดถึง 100 ระดับเลยทีเดียว เป็นระบบที่เงียบมากๆ ทำให้เราสามารถเพิ่มความหนืดทีละนิดๆแบบเนียนๆได้เลยครับ ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ จักรยานสามารถส่งข้อมูลการปั่นของเรา อย่างเช่นความเร็ว รอบขา หรือที่เราเรียกกันว่า RPM แล้วก็ค่าพลังวัตต์แบบคร่าวๆ ผ่านสัญญาณบลูทูธไปที่แอปในมือถือ หรือแท็บเล็ตได้เลย ซึ่งเจ้าค่า RPM หรือรอบขาต่อนาทีนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจหลักของคลาสปั่นจักรยานในร่มส่วนใหญ่เลย และมันต่อกับแอปอะไรได้บ้าง โอ้โห เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปยอดฮิตอย่าง Peloton ที่มีคลาสสนุกๆให้เล่น หรือจะไปลงแข่งกับคนทั่วโลก ในโลกเสมือนจริงกับ Zwift ก็ยังได้ หรือถ้าอยากปั่นชมวิวสวยๆ ก็มี Kinomap บอกเลยว่ามันเปิดโลกการปั่นในบ้านให้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ หลังจากที่เราใช้งานจักรยานกันอย่างเต็มที่แล้ว เราจะดูแลรักษามันยังไงให้ยังคงประสิทธิภาพเยี่ยมเหมือนวันแรกไปอีกนานๆ บอกเลยครับว่าง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย การดูแลรักษานี่ง่ายมากๆเลยครับ อย่างแรกคือ หลังปั่นทุกครั้งเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดคราบเหงื่อออกซะหน่อย โดยเฉพาะตรงแฮนด์กับเบาะเพื่อป้องกันสนิมครับ ต่อมาคือทุกๆ สัปดาห์ ลองเดินเช็คตามน็อตจุดสำคัญต่างๆ ดูว่ายังแน่นดีอยู่ไหม แค่นั้นเลยครับ เพราะส่วนที่สำคัญอย่างระบบสายพานกับแรงต้านแม่เหล็กเนี่ย แทบจะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย ตลอดอายุการใช้งานครับ และสุดท้ายตอนนี้จักรยานก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์ การตั้งค่าก็เป๊ะเข้ากับร่างกายของเราแล้ว ทุกอย่างพร้อมคำถามที่เหลือก็คือ การปั่นครั้งแรกของเราจะเริ่มต้นที่ไหนดีล่ะครับ บนยอดเขาในโลกเสมือนจริง หรือในคลาสปั่นสุดมัน การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ